หัวหน้าหน่วย หก ที่รักของใครหลาย ๆ คนที่ได้พบเจอ เธอเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดของตระกูลโฮชิมิ ที่มีดาบต้องคำสาปประจำตระกูล ชื่อว่าไร้หางที่เธอนั้นได้ครอบครองอยู่ ซึ่งเธอจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา ถึงแม้ว่าจะจำไม่ได้ว่าตรงไหนคือห้องประชุม ตรงไหนต้องทำความสะอาดดาบ และจะคอยมี buddy อย่างยานางิดูแลอยู่เสมอ ถึงต้องมีคนดูแลแต่เธอก็เป็นหัวหน้าทีม ที่คอยจัดการเรื่องราวต่าง ๆ ด้วยตัวของเธอเอง ไม่ว่าจะปัญหาใด ๆ ยกเว้นตอนงานประชุม แม้ในเรื่องของตัวเองจะเกิดการสูญเสีย คนที่ตัวเองรักไปในอดีต ก็ทำให้ปัจจุบันเธอเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ และนอกจากหัวหน้าของหน่วย หก แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งในสมาชิกของ Void Hunter อีกด้วย จูเหยียนเคยบอกว่า Miyabi เป็นคนที่เวลาพูดนั้นเข้าใจยากนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ไม่เข้าใจ เพียงแต่ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่เธอเอ่ยออกมา และโซคาคุได้บอกไว้ว่า หัวหน้าเป็นคนมีวินัยก็เพราะว่าเริ่มฝึกดาบมาตั้งแต่ตัวยังเล็ก ๆ เลย หากหลังฝึกที่เหนื่อยๆมา ก็มีแค่เมลอนเท่านั้นที่คอยพักใจ ถ้าเหนื่อยๆมาก็ต้องของกินสิถึงจะถูก และสำหรับคนที่คิดว่า Miyabi เป็นลูกของเวอร์จิลจาก Devil May Cry ล่ะก็ ผมก็คิดแบบคุณเลย ก็เหมือนกันซะขนาดนี้